ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับห่างหน้าห่างตาไปนานครับไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับวันนี้เรามาแก้ปัญหาให้กับลูกค้าโดยเฉพาะนะครับดูสภาพดินก่อนนะครับแปลงของลูกค้านะครับเป็นลักษณะของบ่อดินลูกรังคล้ายๆประมาณนั้นนะครับเป็นดินลูกรังเป็นหินปนนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำการเพาะปลูกอะไรได้เลย เพราะว่าการไถขึ้นมาแล้วดินก็เป็นก้อนแบบนี้นะครับใช้โรตารี่ตีดินธรรมดาก็ดินไม่แตกนะเพราะตีมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมวิธีการแก้ปัญหาของลูกค้ากันนะครับมาดูกันครับ วันนี้ทางเรานะครับได้นำอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่า Power Hero นะครับอยู่ตรงนั้นกำลังหมุนๆอยู่ตรงนั้นนะครับกับรถไถแมสซี่นะครับ102แรงม้าตู้แอร์มาให้ลูกค้าได้ทำการทดสอบกันนะครับหลังจากตีดินแล้วนะครับดินจะ เครื่องตีดินแนวตั้งตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้อคูณนะครับตัวนี้ขนาด3เมตรนะครับจากฝรั่งเศสนะครับก็ทำงานได้กว้างเลยดูสภาพเปรียบเทียบกันจุดที่ผมยืนขาซ้ายกับขาขวาของผม นะครับก่อนปั่นกับหลังปั่นนะครับการทำงานแบบนี้นะครับนอกจากที่จะปั่นนะครับย่อยสลายดินให้เป็นก้อนเล็กๆแล้วทำการแพ็คหน้าดินเก็บความชื้นได้ด้วยนะครับดังนั้นการเพาะปลูกอะไรก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมการทำงานกันดูการทำงานของ Power Hero กันนะครับดูครับลักษณะของดินที่ยังไม่ได้ปั่นกับดินที่ปั่นแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นเครื่องตีดินแนวตั้งครับจับคู่กับรถไถแมสซี่102แรงม้าตามที่แจ้งไปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ การทำงานนะครับใช้สำหรับการ บดย่อยนะครับปั่นดินนั่นเองครับง่ายๆ ลักษณะแบบนี้นะครับการทำงานรู้กันดีนะครับกับชาวไร่อ้อยของเรานะครับ แน่นอนครับเครื่องมือตัวนี้นะครับ ช่วยนะครับลดระยะเวลานะครับ ในการเตรียมดินให้กับลูกค้านะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ดินละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ หลังจากการปั่น นะครับ ปลูกอ้อยสวยอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ขึ้นยังไงก็สวยครับอ้อยแปลงนี้ นะครับ ก็วันนี้เรามาแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับ โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ กับลูกค้าที่ เจอสภาพดินแบบนี้เยอะๆนะครับ ในพื้นที่ของ จังหวัดของลูกค้านะครับ ที่ประสบปัญหากับการที่ พื้นดินแบบนี้ไม่สามารถที่จะปลูกอ้อยได้นะครับ ก็อ้อยไม่แทงขึ้นมาอย่างแน่นอนเพราะก้อนหินมันใหญ่ครับข้างใต้นะครับ เป็นก้อนหิน เป็นดินผสมลูกรังครับ เป็นดินผสมลูกรังนะครับ เดี๋ยวดูการทำงานกันครับกับโรตารี่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่โรตารี่ครับขออภัย Power Hero นะครับพูดผิดนะเป็นกับ Power Hero ตัวนี้นะครับ นะครับ ภาษาไทยเราก็เครื่องตีดินแนวตั้งนะครับจับคู่กับรถไถแมสซี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยชมการทำงานกันไปยาวๆครับผม รอบที่เราใช้นะครับรอบก็540รอบนะครับ ก็ใช้รอบเครื่องประมาณ 2,000 นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เพื่อการประหยัดน้ำมันนะครับ Power Hero ตัวนี้สามารถจับคู่ได้กับรถตั้งแต่ 85 แรงม้าขึ้นไปนะครับ 85 แรงม้าก็ใส่ประมาณสักขนาด2เมตร50นะครับ ตัวนี้ตัว 102 แรงม้าเราก็ใส่กับ Power Hero ขนาด 3 เมตรเข้าไปเลยนะครับ เพื่อให้การทำงาน ได้อย่างรวดเร็วนะครับ สะดวกได้มากขึ้นนะครับ ดูครับลักษณะของการปั่นดินแบบนี้ ดูสภาพดินนะครับ หลังจากการปั่นนะครับ ดูครับ ดูกันแบบเน้นๆจะๆนะครับ การทำงานนะครับ สะดวกสบายนะครับ ห้องโดยสารติดแอร์นะครับ เครื่องมือแบบนี้นะครับ ต้องที่คลังเกษตรยนต์กรุ๊ปเท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่ 089 นะครับ 576 1986 ครับ ขอบคุณครับ